เป็นทรีทเมนต์ของพี่ต่ายเอง ฝากให้กีตาร์ไป
ออเดอร์เลย
ใช่ เพื่อเพื่อแบบย่ามผมเสียหรือผมบ่เสียก็ตามเด้คันผมดีอยู่แล้วมันเป็นสลวยผมเก่า ใช่
อันนี้พี่ต่ายขายแบบไอในห้างที่พี่ต่ายขาย
ใช่ใช่ใช่มีมีโลตัสมีห้างร้านต่างๆทั่วประเทศ
ถ้าแบบห้างทั่วไป
ขายในออนไลน์ก็ขาย
ค่ะ
เอาฝากคุณไส้ฝากไส้มามามา
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ อยากให้พี่ต่ายอวยพรให้หน่อย
อ๋อ
เพราะว่าเออเพิ่งเข้ามาอยู่แกรมมี่แล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงไปเพลงแรก
อืม
<laughs> พรให้เป็น็แรก
ก เราก็เดินมาได้อีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะแม่นบ่เมื่อที่เมื่อที่กีตาร์ประกวดร้องเพลงน่ะก็ถือว่าได้อีกขั้นหนึ่งที่เจ้าของตั้งใจแล้วแล้วก็วันนี้จนมีเพลงเป็นของเจ้าของอะกีตาร์ว่ากีตาร์มั่นใจมากๆมั่นใจอีหลีก็ขอให้รักษาคุณภาพของเจ้าของไว้เนาะดูแลทั้งการนอนการกินการเดินทางการรับงานทุกอย่าง เพราะว่าเราได้รับโอกาสที่ดีแล้ว มันสิได้แบบอยู่ตรงนี้ไปจนโดนร้องเพลงให้แฟนๆฟังไปโดนๆมีงานมีเงินเข้ามาหลายๆนะ <laughs>
ต่ายคือไอดอล
อ่าหนึ่ง
ที่หนึ่งในดวงใจ
รวยรวยรวยมา
ค่ะ
หนึ่งสอง